โอ้ยดีใจมากที่ได้เจอขอบคุณ Coway ครับที่ทำให้มี moment นี้รอเจอกันหลานๆมานานมากสวัสดีครับ ขออนุญาตให้ขยับมาทางด้านซ้ายมือเล็กน้อยได้ไหม
ได้ครับได้ครับ
เราจะได้เตรียมเวทีนั่งพูดคุยกัน มาฮะน้องพีพี่จีเชิญครับมามามาด้านนี้กันหน่อย อุ๊ย
ค่ะ
ลูกเราใช่ไหมฮะ
ใหญ่
ใครใครบ้างอันนี้คือน้องพีแน่เลยใช่ไหมครับ ใช่ไหมฮะ <laughs> ฮะ น้องอ๋อ น้องพีอยู่ข้างล่าง โอเค แล้วพี่จีอยู่ข้างบนอ่ะเวทีพร้อมแล้วเชิญเลยมาครับ
ไปครับไปไปไปนั่งนู้นกันลูกไป
นั่งคุยกันนั่งคุยกัน
นั่งโซฟา
โอ้โห
ฮัลโหล
เฮ้ย มา เชิญเลยครับเชิญเลย
ไอคือ
เพื่อให้ทุกคนได้ฟินที่สุดเลยนะครับ เราจะนั่งคุยกันประมาณสามชั่วโมงครึ่งนะฮะ จะได้ฉ่ำกันเลย
เอาให้หลับตาเลยครับ
<laughs> อ๋อเหรอฮะ เพราะว่าอ๋อจะต้องมีนอนในช่วงบ่ายด้วยใช่ไหมฮะ <laughs> เนอะเนอะ
ไปเรื่อยๆนี่อาจจะเริ่มตาปิด
เลิกอ๋อเลิกเลิกเอางั้นต้องรีบคุยก่อนเลย
ใช่ครับใช่
หลานๆสวัสดีครับ พี่จีน้องพีทักทายทุกคนหน่อยเร็ว
อ่ะสวัสดีทุกคนก่อนนะลูก ทักทายก่อนทักทายทักทายทุกคนก่อนครับ
สวัสดีครับ
พี่ทีอะครับพี่ที
สวัสดีครับ
อ่า
เฮ้ ยเก่งมาก
โอเค
ค่ะ
เดี๋ยว
ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดี
เฮ้ย เริ่มโชว์เมื่อกี้คือปังมาก คือพูด key message ครบมีการชูด้วยและแก้วบอกเลยนะฮะ ผู้ใหญ่ยังชูไม่ได้ขนาดนี้นะฮะ โลโก้ออกหันหน้านะฮะ ปรบมือให้กับพี่ธีร์น้องพีด้วยครับผม เก่งมากลูก
ลูก
<laughs> เป็นยังไงบ้างครับ
ดีมากครับช่วงนี้ก็จริงๆครอบครัวเราขยายใหญ่ขึ้นไม่ไม่ทราบ
ใช่
สายตา
ดูสิ
ตอนนี้
แฝดแฝดสาวอีกสอง
ใช่ครับ
ครับ
ก็ที่บ้านก็วุ่นวายนิดหน่อย
<laughs> นิดหน่อยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับวันนี้จริงๆก่อนออกมานี่ลูกสาวก็ร้องไห้บอกว่าอยากไปด้วยมาด้วย
โอ้ยอยากมาด้วยเนาะ
อยากไปอยากไป
เออ
อืม
ระวังนะระวังนะ <laughs> อยากมาอยากมาเป็นไงก็คือช่วงนี้ที่เขาบอกว่าเออหนึ่งวันพันเหตุการณ์
ใช่ครับ
เรื่องจริง
อันนี้พันเหตุการณ์ต่อหนึ่งคนหรือเปล่าฮะน่าน่าน่าจะสักสี่พันเหตุการณ์ไหมฮะ
น้องพี่คนเดียวก็ประมาณหนึ่งพันสองร้อย
ใช่ตอนนี้เขาเวลาเขาสนใจอะไรเนี่ยเขาจะถามทั้งวันเลย
<laughs> ก็ประมาณนี้ อ่านทั้งวันเลยเออจริงจริงจริง
ตอนนี้หนูสนใจเรื่องอะไรลูก
storm หรือเปล่า storm หรือเปล่า ปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ ใช่ไหมครับ
หลายคนหลายคนถ้าเผื่อแบบว่าตามบ้านเราก็จะแบบว่าช่วงนี้เขาจะถามว่าแบบทอร์นาโด
ทอร์นาโด
ทอร์นาโดเกิดที่ไหนทอร์นาโดเกิดที่ไหนลูกรู้ไหมลูก
ที่อเมริกา
โอ้ย นี่ไงทอร์นาโดเกิดที่อเมริกา แล้ว
ถามทั้งวันฮะวน
เหรอ
ถามถามอันเดียวด้วยเกิดที่ไหน
เหรอฮะ <laughs> เอาแต่นี่
ตอบไปแล้วก็ยังถามซ้ำ
ตอบไปแล้วด้วยเออ และแล้วแล้วทอร์นาโดทำทำท่าได้ไหมครับทอร์นาโดจะต้องเป็นยังไงครับเนี่ย
โดทำ
เราเป็นยังไง
ทอร์นาโดเป็นยังไงลูก
โดทำไงทอโดทำไงไหนทำท่ายังไง
มันต้อง
เราเป็นยังไงหมุนยังไง
ไหนครับหมุนหมุนให้ดูหน่อยได้ไหมลูกหมุนให้
หมุนหมุนอย่างนี้ใช่ไหมครับหมุนหมุนอย่างนี้ใช่ไหมครับ
อ่า
โอ้ย
เป็นหัวไหม
หมุนหนึ่งรอบหมุนหนึ่งรอบรอบเดียวรอบเดียวอ่าอ่ะฝั่งนี้ก็จะถามเรื่องแบบปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ
อ่า
ใช่พี่ธีก็จะเป็นแนวแบบปัจเจกนั่งคนเดียวนั่งเล่นหุ่นยนต์คนเดียวจิ๊กซอว์คนเดียวอะไรเงี้ยหรือบางทีก็จะมาขอวาดระบายสี
นะฮะ อ่า robot robot
นี่
โร
ก็
เป็นแนว
บอท
อยู่เหมือนเดิม
แนวสมาธิ
พี่แปลงร่างโชว์ได้ไหม
ฮะ
แปลงร่างโชว์เหรอ
แปลงร่างโชว์ได้ไหม
เฮ้ย เมื่อกี้เขาทอร์นาโดแล้วหมุนรอบนึงแล้ว
แปลงร่าง
พี่จีครับไหนอันนี้แปลงแปลงร่างเป็นทอร์นาโดใช่ไหมครับ
เราไม่คิดว่าเราไม่ชอบชอบทอร์นาโดกับทีเล็ก
อ๋อทอร์นาโดกับ T-Rex สไปเดอร์แมน
ห้ามขาดนะครับทีเล็ก
ห้ามขาด T-Rex สไปเดอร์แมนฝั่งนี้เป็น
ใช่ จะทิ้งใครไว้ไม่ได้
robot กำลังกลายร่างหรือเปล่าครับเนี่ยใช่ไหมครับไหนลองกลายกลายร่างให้ทุกคนดูอะไรนะอ๋อเหรอโอเคอยู่ด้านล่างใช่ไหม robot อยู่ด้านล่างโอเคโอเค
มานั่งนี่ลูกมา
มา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 
อ่ามามา
นั่งคุยกันนั่งคุยกันนี่ไงฮะความน่ารักของ
จริงๆก็ก็ต้องบอกว่าแบบชีวิตก็คือวุ่นวายมาก
อ่ะฮะ
ครับผมเพราะฉะนั้นอะไรที่แบบว่าเราเราสามารถแบบลดขั้นตอนหรือว่าทำให้แบบชีวิตเราสะดวกสบายขึ้นด้วย
เยอะมาก อ่ะฮะ
Innovate เนี่ย
เออ
ทำทันที
นี่ไงฮะเขาไปยืนอยู่หน้าเครื่องแล้วด้วย
ใช่
ใช่ไหม
นี่เขาบอกว่าทำไมตรงนี้สีขาวอ่ะเพราะว่าที่บ้านสีดำ
เออ อาจิมาสีดำอ๋อก็คือมีมีหลายสี
ใช่ครับ
แต่ว่าคือรุ่นรุ่นเดียวกันเลยหรือเปล่าฮะ
รุ่นเดียวกันครับ
เรา My Eyes
My Eyes
ใช่
อ่า
เป็นยังไงบ้างแชร์ความประทับใจหน่อยเพราะว่าแน่นอนเป็นครอบครัว Coway แล้วคือแบบใช้จริง
ใช่คือจริงๆบ้านเราอะค่ะใช้ Coway มาตั้งแต่พี่ธีน้องพีเด็กๆแล้ว
อ่าฮะ
แล้วก็ใช้เรื่อยมาจนตอนนี้ก็คือเป็นรุ่น My Ice
อ่าฮะ
ที่ชอบมากเลยก็คือว่าเขาทำน้ำแข็งได้
ทำน้ำแข็งได้
นอกจากจะเป็นเครื่องกรองน้ำแล้วนะคะทำน้ำแข็งได้มีน้ำร้อนน้ำเย็นอุณหภูมิห้องคือครบหมดเลย
โอ้
คือไม่ต้องไปนั่งแบบว่าเสียเวลาสั่งน้ำ
จริง
ยกเป็นถังๆเข้าบ้านอะไรอย่างเงี้ย
จริง
แล้วก็ที่ดีอีกอันหนึ่งก็คือว่าไม่ต้องกังวลเรื่องการแบบดูแล
อ่าฮะ
เพราะว่าทาง Coway เนี่ยเขามีน้องโคดี้
ครับ
ค่ะที่จะเข้ามาคอยเปลี่ยนไส้กรองทุกสี่เดือนแล้วก็มาล้างเครื่องทุกสองเดือน
อืม
โดยที่เราไม่ต้องตั้ง calendar เลยนะ
อ่าฮะ
น้อง Coway เขาจะรู้เลยว่าคิวเราเมื่อไหร่แล้วเขาก็จะมากดกริ่งเข้ามาดูแลเรียบร้อยเลย
จริงนี่แหละฮะกับการที่เรื่องวันเรื่องเอออะไรนะหนึ่งวันพันเหตุการณ์ต่อหนึ่งคนแล้วเนี่ยถ้าถ้าหายไปสักเรื่องหนึ่งให้ Coway ได้จัดการมีพี่โคดี้มาจัดการก็จะดีมากเลยใช่ไหม
ดีมาก
ดีมาก
<laughs> สบายเลยแบบนี้
เราเอาเวลาไปคอยวิ่งจับระวังลูก
เนอะเวลาไปวิ่งจับนี่แหละฮะบรรยากาศที่บ้านก็แบบนี้เลยเนาะ
มานั่งตรงนี้ ใช่แล้วตัวนี้
นี่ก็เพิ่มมาอีกสองด้วย
ใช่ครับ เออเรียกว่าแบบวุ่นวายเนี่ย
เอ อแต่ว่าสนุกสนานและอีกอย่างเมื่อกี้ที่พี่ออยพูดก็คือเรื่องของน้ำแข็ง
อ่า
แล้วเป็นน้ำแข็งที่สะอาดด้วยนะเพราะว่ามาจากน้ำที่กรองแล้ว
ใช่ครับ กรองแล้วด้วยเรียบร้อยแล้วก็เป็นน้ำที่เราใช้ดื่มกินอยู่แล้วแล้วก็แค่กดเท่านั้นเองบางทีบางทีเราลืมทำน้ำแข็งนะ
อ่าฮะ
มันเป็นอะไรที่แบบว่ามัน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นเป็นเรื่องที่ทำให้ชีวิตยุ่งยากมากเลยถ้าเราเป็นคนชอบเคี้ยวน้ำแข็งด้วยนะน้ำคือแบบว่ากดมาเย็นๆนะแค่น้ำแช่เย็นมันไม่พอ
อ่าฮะ เออ
ทานน้ำแข็งแล้ว
ใช่บางทีอยากจะแบบเย็นมากๆ
จริง
ใช่
แล้วน้ำแข็งเขาก้อนเล็กๆนะพอดีคำเคี้ยวง่าย
ครับ อ่าฮะนี่ฝั่งนี้เขาแบบฟันฟันดาบกันเรียบร้อยแล้วนะฮะใช่ไหม
มีหางมีหาง
หางเหรอ
ไหนแปลงร่างแปลงร่างเลยลูก
อ๋ออันนี้ หางไดโนเสาร์หรือเปล่าครับเนี่ยใช่ไหมครับใช่ไหมอุ้ยแปลงแปลงร่างยังแปลงร่างยัง นี่เห็นว่าไม่ชอบ เขาเรียกว่าอะไรขี้ร้อนใช่ไหม
ไม่ร้อน
ที่ร้อนคนนี้ต้องถ้าเผื่อน้ำต้องเป็นน้ำเย็น
น้ำต้องเป็นเย็นเลยเหรออ๋อเหรอ
เย็น กดเขากดน้ำเองด้วยนะคะ
น้ำไม่เย็น
อันนี้
คือจริงๆอ่ะนอกนอกจากที่เอ่อมันมีฟังก์ชันต่างๆที่ออยบอกไปแล้วอ่ะข้อดีอันหนึ่งก็คือเด็กๆอ่ะเขาใช้ง่ายเด็กๆใช้ได้คือเขาดูเรากดเนี่ยแป๊บๆนึงเขาทำตามได้แล้ว
อ่าฮะ ครับ อ่าฮะ เออ
เออแล้วก็เวลาเขาหิวน้ำเขามากดกินเองเลยโดยที่เราก็ไม่ต้องไปนั่งวุ่นวายกับเขา
เนอะ แล้วก็คืออีกอย่างคือเรื่องความปลอดภัย Coway ก็ดูแลด้วยเขา
ใช่
ใช่ครับ
มีปุ่ม Child Lock
ใช่ใช่เพราะว่าอ่าเครื่องคือต้องบอกว่าเขาทำน้ำร้อนได้ด้วยใช่ไหมครับที่น้ำเย็นเราไม่เป็นห่วงหรอกว่าว่ามันจะลวกตัวอะไรมันมันก็แค่เย็นๆนะ
ใช่ อ่าฮะ อ่าฮะ
น้ำร้อนนี่เขาร้อนมากร้อนแบบว่า
เออ บาดเจ็บได้
ร้อนแบบเกือบเดือดอะนะเพราะฉะนั้นมันก็อันตรายเหมือนกันนะครับถ้าจะไม่มี
ใช่
เออ
ตัวล็อกซึ่ง Coway ถ้าเผื่อคุณใช้ Coway ก็ไม่ต้องห่วงเรื่องนี้เลย
อ่าฮะ
แต่ตอนนี้ห่วงเรื่องที่ไม้จะมาฟาด
<laughs>
ลูก
นี่แหละความบันเทิงที่เกิดขึ้นความบันเทิงที่เกิดขึ้นนะฮะแต่ว่าคือเครื่องเดียวคือจบเลยจริงๆ
นั่งก่อนลูก ใช่ครับ
เนอะ <laughs> ไปไหนดูอะไรดูอะไรด้านล่างมีอะไรหลง มีอะไรหลงด้านล่าง เจออะไรเปล่าเออ
มันมีอะไรลูกน้องพีข้างล่างอ่ะ
T-Rex T-Rex Spider-Man อยู่ด้านล่างปะครับ happy นี่ไง happy มางาน Coway happy เลยเออ เนอะแต่นี่แหละก็คือ น้ำเป็นสิ่งที่สำคัญมากอะไรนะอะไรนะ
เขาบอก empty มันไม่มีอะไร empty แปลว่าไม่มีอะไร
อ๋อ empty empty โอเค empty
ต้องถามว่าเนี่ย Coway ดูแลยังไงลูกเดี๋ยวลูกไปช่วยพ่อก่อน
น้องพีครับ พี่จีครับ
ไม่ลุกขึ้นมาหน่อยลูกลุกขึ้นมา
อ๋อหรือว่าเข้าสู่โหมดของการนอนกลางวันแล้วหรือเปล่า
ไม่น่าจะใช่
อ๋อไม่น่าใช่นะยังนะเออแต่นี่แหละ
แล้ว
ถือเลยถือเลยนี่ อ่า
เออไม่ทราบใครเอามาให้เขาหรอ
<laughs> เดี๋ยวเรามีเกมให้เล่นไงเดี๋ยวเรามีเกมให้เล่นเดี๋ยวเดี๋ยวเราเข้าสู่เกมแน่นอนอ๋ออีกอย่างที่อยากพูดถึงช่วงนี้แบบว่าอินกับการเตะบอลใช่ไหมครับทุกค่นได้ดูดูคลิปกันแล้วเหรอฮะ
นี่ไง อ๋อใช เตะ เตะบอลมา
ใช่ไหม
ตอนนี้เขาปิดเทอมไงแล้วคราวนี้เนี่ยคือสนามบอลเนี่ยค่ะอยู่ติด
นู่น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 
อยู่อยู่ติดกับฟิตเนสเขามีเขาไปออกกำลังกายก็เลยคิดว่าเออมันเป็นอะไรที่มันแบบเหมาะกัน
อ๋อ ครับผม
ลูกก็เตะบอลพ่อก็เข้าเข้ายิมใช่ไหม
อ่าฮะ อันนี้คืออะไรฮะ
อันนี้เขาวิดพื้น
อันนี้คือท่าวิดพื้นเหรอ
ใช่
ท่าวิดพื้นของน้องพีเหรอเนี่ย
ให้พื้นหน่อย
มันเป็นยังไง <laughs> มันเป็นยังไง
เขาบอกว่าอย่างนี้มันง่ายกว่า
อันนี้คือวิดพื้นเหรอ
วิดพื้นไม่ใช่อย่างนี้ลูกวิดพื้นต้องแบบว่า
อุ้ยอุ้ย
ระวังลูกระวังลูก
วิดพื้นมันต้องมันต้องยืดขาออกมา
ยืดขาออกมาใช่ไหมอุ้ยระวังนะ โอ้แข็งแรงแข็งแรงนี่ อ๋อแต่ก็คือไปไปออกกำลังกาย
จริงสถานที่ออกกำลังกายใกล้ๆกับใกล้ๆกับยิมที่เราไป
อ่า ยิมใช่ไหมเออระวังนะลูกโอเค ก็เลยไปทั้งออกกำลังกายด้วยแล้วก็ไปให้ลูกๆได้ไป
ใช่ครับ ใช่เพราะว่าช่วงนี้
ปล่อยพลัง
ช่วงก่อนหน้านี้ไม่รู้ทราบกันหรือเปล่าว่าผมก็แบบไปฟิตร่างกายเหมือนกัน
มีใครจะไม่ทราบเหรอฮะใช่ไหมฮะ อ๋อหรือนี่ไม่มีใครรู้เลยเหรอฮะ ไม่รู้อะไรนะฮะ ต้องถอดโชว์เหรอฮะเอาละถอดโชว์ได้ไหมฮะ
เอาโชว์เรา
ถอดโชว์สักหน่อยไหมฮะ โอ้โหนี่คือไม่มีเสียงเลยนะแต่กล้องมาพร้อมแล้วอะ
โชว์โชว์อย่างเดียวไม่ดีต้องวิดพื้นโชว์ดีไหมคะแม่
เอาแล้วเอา
พื้น
เอาให้หมดเอาถอดก่อนแล้วกันฮะเราไปทีละ step ใครอยากให้พ่อพ่อถอดเสื้อโชว์ขอเสียงหน่อยเร็ว ดูจากรูปมันจะไปเชื่อได้ยังไงฮะยุคนี้ เอ ไอ เขาเนียนมาก
อ่าใช่
ยุคนี้ เอ ไอ มันเนียนสุดๆเลย
เพราะว่า เดี๋ยว
ฝั่งนู้นดังมากก่อนเลย
ฝั่งนี้ดังมากถอดเลย มาครับเราซาวเสียงจากลูกๆดีกว่า
อ่ะ ให้ให้พ่อถอดได้ไหม
น้องพีครับ น้องพีให้พ่อพ่อถอดไหมครับ
น้องพีน้องพี
น้องพี่ถอดชุดวิดพื้นกับพ่อพ่อได้ไหม
ได้ไหมได้ไหม
วิดพื้นกับพ่อได้ไหมลูก
ขอช่วย
ถอดเสื้อจะได้รู้ว่าเราฟิตไงลูก
ไม่ใส่
พ่อพ่อหุ่นดีไงครับพ่อพ่อหุ่นดีก็ต้องถอด
ใส่สูท ใส่สูทแล้วมันวิด
เออ
ถอดโชว์
พื้นไม่สะดวกลูก
เออ
ไอ้สูตรแบบอย่างเงี้ยถอดออกเงี้ย
อะไรนะ
แต่อายคนไหม
ไม่อายแน่นอนสมมุติน้องน้องพีถอดนะทุกคนกรี๊ดเลย ลองดูไหม
เอา
เอาเดี๋ยวพ่อพ่อถอดก่อนพ่อถอดก่อนนะ
ลองดูไหม อ่ะพ่อก่อนดีกว่า ดูซิว่าเสียงเอ้ โอ้โห พ่อพ่อมัน
เอาบ้าง
เอาถอดบ้างถอดบ้าง พี่ทีพี่ทีพี่ทีครับ เอออุ้ยเอาแล้วพ่อพ่อกับน้องพีถอดแล้วนี่ เท่เหลือเกิน มาแล้วมาแล้วเออเอา เอา นี่
ยุยงขึ้นมากเลย
เก่งมาก วิดพื้นโชว์เลยดีกว่า
อ่ะ
วิดพื้นแข่งกับพ่อพ่อไหม
อ่ะน้องพีเดี๋ยวดูเขาพ่อวิ่ง
จะต้องให้พ่อพ่อสอนหรือว่าน้องพีเป็นคนสอน ถ้าวิดพื้นเป็นยังไงครับ วิดพื้นเป็น <laughs> เห็นตัวเองเห็นตัวเองวิดพื้นยังไงครับ น้องพีครับ
น้องพีเดี๋ยวดู
วิดพื้นโชว์วิดพื้นโชว์ นี่แหละฮะ
ไม่เอ็มไม้ก่อน
ใช่ น้ำดื่มที่สะอาดก็จะได้พลังงานดีๆแบบนี้เออเห็นไหมพลังดีแต่เช้าเลย <laughs> นี่
อ่ะ
นี่นี่เห็นไหมอ๋อนี่วิธีออกกำลังกายของพ่อพ่อนะฮะอ๋อเป็นอย่างนี้นี่ <laughs> วิดพื้นกันวิดพื้นกัน น้องพีครับวิดพื้นกัน พ่อพ่อ พ่อพ่อวิดแล้วนะ รู้แล้ว
เหรอ
พี่ทีน้องพีอยู่บนหลังพ่อพ่อแล้วให้พ่อพ่อวิดดีกว่าดีไหมปีนหลังพ่อพ่อเลยอ่ะดีไหมทุกคนพ่อพ่อแข็งแรงขนาดนี้ปีนหลังพ่อพ่อเลยปีนหลังพ่อพ่อเลยอ้าวพ่อพ่อวิดเลย โหเหลือเหลือบอกเลยว่าเหลือเหลือปีนเลยปีนเลย ปีนเลยปีนเลยเออ มาครับนี่ เบาเบาสบาย พี่ทีพี่ทีขึ้นเลยพี่ทีขึ้นเลย พี่ทีขึ้นเลยทุกคน ด้วยกันสองคนลูกด้วยกันสองคนอุ้ยทีเล็กทีเล็ก หนึ่งสองสามเออเก่งโอ้โหพ่อพ่อชิลมาก โอ้โห ทำไมไปนอนบนพื้นขนาดนี้ฮะนี่อี อีเวนต์ Coway นะฮะนี่ สนุกสนานกันมากๆเออ เยี่ยมมาก
จะบอกว่าพี่เขาทานน้ำวันหนึ่งนี่สองลิตรเลยนะ
สองลิตรเลยเหรอฮะ
ใช่เขาบอกว่าพอเขาออกกำลังกายอ่ะ
ครับ
เราก็มี cardio ด้วยมันจะเสียน้ำเยอะไง
อาฮะ
เขาก็จะทานน้ำ
เออ
เข้าไปเยอะ
ใช่ไหมพ่อพ่อครับเป็นไงเจอลูกสองคนทับเข้าไป คนละประมาณกี่กิโลครับตอนนี้
ๆเกือบยี่สิบ
อุ้ยสี่นี่สี่สิบโล <laughs> พ่อพ่อฟิตมากสี่สิบโลงั้นการดื่มน้ำก็สำคัญมากพ่อพ่อดื่มน้ำเยอะเลยใช่ไหม ไหนฮะไม่ไม่อยู่ด้านนี้อ่าตรงนี้ตรงนี้
อ่า
เออ
สองลิตรครับตอนนี้เอาน้ำให้ผมดื่มก่อนเลยครับ
<laughs> หิวน้ำเลยทีเดียว
คอแห้งเลย
คอแห้งกันนี่ครับมาละมาละ
เรียนมาแล้วค่ะ
เอ้ยนี่ ต้อง
ดูแลดีเหมือนแบบนี้เลย
นี่ เอาจริงๆนะ ผมก็มีเครื่อง Coway อยู่ที่บ้านรู้สึกว่ากดง่ายมากกดเองได้ฮะแต่พ่อๆคือต้องให้หม่ามีกดให้เหรอฮะ
ครับแทบจะเป็นง่อยแล้วครับ
<laughs> หม่ามีดูแลดีเหลือเกินหม่ามีดูแลดีไหมครับ
นี้ดูแลดีครับ
หม่ามีดูแลดีไหมครับ
นี่
ที่สุดในโลกเลย
เอ้ ย
แล้วโคเวอะครับโคเวอะ
เขาไว้ทำงานให้เราเยอะมากตลอดทาง
เฮ้ยทำน้ำให้เยอะมากตลอดทาง
อาจจะไม่ได้คอนเซ็ปต์นะครับแต่ว่า
<laughs> แต่ว่า
โอเค
ใจความได้อยู่
ใจความได้อยู่
ได้อยู่เฮ้ยจำได้มีมีคลิปที่พูดอยู่ใน ที วี ซี ด้วยอยากให้เปิดให้ดูได้ไหมฮะแล้วเดี๋ยวให้ฟังกันสดๆสักรอบดีกว่า
เรายังไม่ใจสุด
เออ ไหนไหนคลิปครับดูมาฮะ
นี่นี่นี่
คลิปมีไหม คลิปมีไหม มาฮะแล้วเดี๋ยวเรามาพูดพร้อมกันไหม น้องพีมาดูนะดูพร้อมๆกันอ่านี่ไงนี่ไง
เมื่อโคเว
เออ ฮะ จำได้ไหมว่าพูดอะไรครับจำได้ไหมมั่นใจสุด
มั่นใจสุดๆ
ๆเออเก่งมากตาน้องพีแล้วน้องพีพูดว่าดูแลดีเหมือนหมามีออย
ดูแลดีแต่มาไม่ออย
เออเอาเอาให้ทุกคนเห็นเลย
เอาให้ทุกคนเห็นไหมครับลูก
เอาใหม่เอาใหม่เอาให้ทุกคนเห็นเลย <laughs> ไปตรงนู้นละ ดูแลดีเหมือนหมามีออยนี่แหละครับ Coway เขาจัดให้แบบนี้เลยเออ
ครับผม อ่า
<laughs> มั่นใจสุดๆเลย
มีใครสามารถทำให้เด็กนี่เขายืนอยู่เฉยๆมั้ง
<laughs> บอกวิธีหน่อยใช่ไหมฮะ
อยากผสมยาแก้แบบให้ง่วงอะไรอย่างเงี้ยได้ไหม
บอก เมื่อโคเว แต่ต้องบอกว่าน้ำที่บ้านเนี่ยครับถ้าสมมติว่าเราเมื่อไหร่เราจะกดเนี่ยเขาจะวิ่งมาบอกว่าขอกดเอง
กดเอง
เขาชอบ
เออ
มันความรู้สึกว่าแบบมันมันเป็นกลไกที่แบบว่ามันกดแล้วมีน้ำออกมาเลยทันทีแล้วน้ำก็เย็นด้วยแล้วเขาก็ชอบน้ำแข็งด้วย
จริง จริง เนาะเนาะนี่แหละครับ
เด็กจะชอบ
ผู้ใหญ่ใช้ได้เด็กก็ใช้ได้มีชาวล็อกดูแลให้ดีแบบนี้ได้น้ำที่สะอาดแล้วก็มีคุณภาพเล่นเกมกันหน่อยดีกว่าเรามาทายใจกันหน่อยดีกว่ามาฮะทีมงาน hand prop ขึ้นมาเลย เล่นสักหน่อยดูซิว่าจะรู้ใจกันหรือเปล่า นะเพราะว่าแต่ละคนนี่ก็ดื่มน้ำแตกต่างกันไว้แตกต่างกันไปแต่ Coway ก็คือมีให้หมดเลยจะน้ำอุณหภูมิห้อง ambient หรือว่าจะ cold หรือว่าจะน้ำร้อนก็มีให้รวมถึงน้ำแข็งด้วยโดยเฉพาะรุ่น My Ice นะมานั่งเล่นกันหน่อยดีกว่า
อะไรครับมานั่งเล่นกันลงมา
เออมาฮะ
นี่มีของพี่ทีน้องพี
มาครับ มาดูคำถามกัน
โอเคเราจะมาเล่นเกมกัน
อ่าเดี๋ยว อ่าเดี๋ยวให้เดี๋ยวแบ่งแบ่งพ่อพ่อด้วยแล้วเดี๋ยวเราฟังจากคำถามนะฟังจากคำ <laughs> ฟังจากคำถามก่อนนะ
ก่อนแล้วเอาเอา
ทีพี่ทีอ่ะ
พี่ดีพี่ดีพอให้แล้วลูกพี่ดีมานี่มา
พี่ทีกลับมาก่อนลูกพี่ทีกลับมาก่อนลูกมา
ลืมละ
อ่ะเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้พี่ทีกับน้องพีฟังคำถามพร้อมกันใครที่ชอบดื่มน้ำเย็น
ง่ายมากช่วง ใครที่ชอบดื่มน้ำเย็นลูกเอาไหนเลือกให้พ่อหน่อยใครชอบดื่มน้ำเย็น
ใครใครชอบดื่มน้ำเย็นครับ ใครชอบดื่มน้ำเย็นคนไหนเอ่ย คนไหนเอ่ย
พี่ล่ะ
คนไหนฮะ
ไหนพี่กับน้องพีค่ะ
พี่ทีกับน้องพีเลยใช่ไหมดื่มน้ำเย็นกันทั้งคู่เลย Coway ก็มีให้ครับปุ่มโคนะฮะและเป็นแบบโคพลัสก็มีด้วยนะฮะคือเย็นเจี๊ยบเลยเยี่ยมมาเยี่ยมมาอ่ะต่อไปฮะใครชอบทานน้ำแข็ง
น้ำแข็ง
ทายกันดูฮะใครฮะ
ทีมงานทางบ้านเลย
ใครครับทางบ้านเลยเหรอ ชอบทานน้ำแข็งกันหมดเลยโอ้โหอากาศมันร้อนครับงั้นไม่มีเครื่องกรองน้ำที่สามารถทำน้ำแข็งได้นี่เป็นเจ้าเดียวเป็นรุ่นเดียวเลยนะเก่งมากๆและแน่นอนเป็นเครื่องกรองน้ำที่ทำน้ำแข็งอ่ะพี่ๆคือน้ำแข็งก็จะเป็นน้ำแข็งที่สะอาด
ได้ค่ะ
เรามีความกังวลในเรื่องนี้กันอยู่แล้วเนอะว่าแบบน้ำแข็งสะอาดไหมอ่ะ
ใช่
ใช่
เออเครื่องกรองน้ำที่ทำน้ำแข็งก็เป็นน้ำแข็งจากน้ำที่กรองมาแล้วอ่ะ
น้ำแข็งบางทีไปซื้อมาก็แบบว่า
เนอะ ไม่ชัวร์
ใช่มันไม่ชัวร์
ทีนี้ตอนนี้ลูกสาวก็จะน้ำแข็งอีกแล้วนะ
ใช่ไหม
เราก็จะเอาน้ำแข็งเนี่ยแหละของ Coway ให้เขาทานเพราะว่า
อ่าฮะ
ก้อนมันเล็กแล้วก็
อ๋อ
มันสะอาด
เคี้ยวง่ายเคี้ยวมันด้วย
ใช่ปลอดภัย
<laughs> สนุกมากเลยนะฮะเอาต่อเนื่องกันที่ใครชอบทานน้ำอุณหภูมิห้องชอบดื่มน้ำอุณหภูมิห้อง
มามีเลย
มามีเหรอเอาเหรอ
เอางี้ครับ
อ๋อมามีชอบดื่มน้ำอุณหภูมิห้องโอเคโอเคนะฮะต่อที่ใครชอบดื่มน้ำร้อนชงชา
ที่ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเป็นกวี
เหรอ
กินสัมผัส
ครับผม ติดติดมาจากแม่ผมเอง
อ๋อเหรอชงชานะชิวๆชิวๆใครชอบดื่มน้ำหวาน
อ่า
น้ำหวาน
น้ำหวานใครครับ
จริงๆแล้วออยนะฮะ
ด้วยลูกด้วย
น้ำหวานน้ำหวานเปล่าน้ำหวานเปล่า
ชอบดื่มน้ำหวานไหมลูก
ชอบไหม ไม่ชอบหรอหรอ
ไม่ชอบหนูชอบดื่มน้ำแข็งไหม
น้ำแข็งไหม
ชอบชอบน้ำเย็นไหม ชอบน้ำเย็นไหมครับ
มา ถ้าชอบเรามาทำเครื่องดื่มเย็นๆกันดีกว่า
อ่า
ดีไหม
เลย
มาเราขยับไปข้างด้านนี้เล็กน้อยเลยเดี๋ยวให้ทีมงานเตรียมความพร้อมบนเวทีสักครู่เดียวนะ มาครับ มา
พื้นที่พื้นที่
นี่เลยครับงานจาก Coway นะใครที่เดินผ่านไปผ่านมาเราอยู่กับครอบครัว Coway พ่อพ่อนะพ่อบีหมามีออยพี่ทีน้องพีแปลงร่างแล้วเหรอพี่ที กำลังจะแปลงร่างแล้วนี่แหละครับ
อ่ะมายืนพักตรงนี้
กับครอบครัวที่ใช้จริงมาตั้งแต่รุ่นก่อนหน้าละแล้วก็มารุ่นนี้ฮะที่บอกเลยว่ารุ่นนี้เก่งมากมีน้ำร้อนน้ำเย็นน้ำอุณหภูมิห้องนะครับรวมถึงน้ำแข็งก็สามารถทำได้ด้วยย้ำนะว่านี่คือเครื่องกรองน้ำเออที่เก่งสุดๆไปเลยนะฮะซึ่งทำน้ำแข็งได้ด้วย จัดไปงั้นเรามาทำเครื่องดื่มสดชื่นสดชื่นดื่มกันหน่อยดีกว่าระวังนะลูก มาฮะนี่ ไอ้ กลับมาใส่สูทแล้วใส่สูทก็หล่อถอดสูทก็หล่อ
แต่นอนพื้น
<laughs> แปลงร่างแปลงร่าง โอ้
อ่ะอันนี้ยังไงนะลูก
ย ลูกคนนี้น่าน่ารักมากนะใส่สูทเท่จริงๆแป๊บหนึ่งนะรอก่อนเจอเยลลี่เข้าไป
อันนี้เป็นไงลูกเครื่องนี้ เครื่องนี้เป็นไงลูกเดี๋ยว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 
เจอเยลลี่เข้าไป มา
นี่คือเจลลี่
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนรอก่อน
อันนี้เป็นไซบีเรียน
เราไปยืนข้างหลัง
น้ำหวาน
เอาไปยืนด้านหลังกันดีกว่าทุกคนจะได้เห็นนะ
จะได้
ข้างหลัง
ได้ทานเลย
มาครับมาครับเห็นไหมเห็นไหมโอเค
เราจะทำน้ำหวานกันหนูชอบสีอะไร
ใช่ ใช่
โอเคไอหยิบขึ้นมาถือไว้
สีอะไรเออดีมาก
น้องพีชอบสีอะไรครับ
red พี่ทีละครับ
โอเค
blue อ่า
อ่ะคนละสีเลยละกัน เอาเป็นไงเราต้องไปกดน้ำก่อนไหม
ใช่แล้วมาเลยครับ
อ่ะน้องพี่ไปกดน้ำสิ
ไปกด ไปกดโอเวหน่อย
มาเลย
ไปกดน้ำก่อน
อ่าไปไปกดน้ำหน่อยไป
นี่ครับแก้วตรงนี้ลูก
นู่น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 
เอาเย็นเย็น
โอ้นะ
รู้ด้วย
โอเค
อ่ะนี่กดอันนี้
ใช่แล้ว
ทีเดียว
เล็ง
เอ
เล็งให้ตรงรูด้วยนะเยี่ยมมากนี่ไงใช้ประจำ ใช้ประจำ
แค่นี้พอแล้ว
เดี๋ยวลูก พอแล้วเหรอ
ดื่มคำเดียว เก่งมากเก่งมา
โอเค
ก
ไป
โอเค มาครับ ได้น้ำมาแล้ว
โอ้
นี่คือ
อ้าวหนู
น้ำกรองที่สะอาดนะสามารถกรองได้
ใส่ไปแล้วเหรอ
ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ไมครอน
อ่า
เอาเลยเอาเลยอ่ะ
มาแล้วสีบลู เออ มาเติมซะหน่อย red ตกแต่งหน่อยด้วยเจลลี่นะ แล้วก็แน่นอนน้ำแข็งด้วยใช่แล้ว
กดน้ำแข็งหรือเปล่าลูก
กดน้ำแข็งด้วยนะฮะมา
แข็งก่อนไหม
ห้ามพลาดครับทุกคน subscription base แบบแม่ออยบอกแล้วนะฮะหนึ่งวันพันเหตุการณ์งั้นตัดเรื่องนี้ไปเลยมีพี่ๆโคดี้คอยดูแลให้เลยนะฮะ งั้นเพียงแค่ subscribe ครับแล้วก็ โดยเฉพาะรุ่น My Ice แบบนี้สามารถกดน้ำแข็งได้ด้วย Happy นี่ไงเห็นไหมโอ้โห โอ้โหดีมากอ่ะ
ใช้จริง ใช้จริง
ใช้จริงอ่ะปรบมือให้กับน้องด้วยเก่งมากน้องพีเก่งมากพี่ทีเก่งมาก
พี่พี่ไปเอาน้ำแข็งกับน้องไหมลูก
อ่ะตาพี่ทีแล้วมาเอาน้ำแข็งเลย เนี่ยครับ หนึ่งปุ่มเท่านั้นน่ะทุกคนแล้วก็ออกไปใช้ชีวิตได้เลยครับนี่ความตั้งใจของ Coway เลย มา พี่ทีกดปุ่มแล้วปุ๊บ กดเลย กดเลยกดเข้าไปอ่า กดอีกกดอีกกดยังนะ
ก่อนนะ
เออ นี่แหละฮะได้ทั้งน้ำแข็งนะแล้วก็น้ำจะเป็น ambient หรือโฮมนะฮะ หรือน้ำร้อนก็ได้แต่ไม่ต้องห่วงนะบ้านแบบมีน้องๆหนูๆแบบนี้บ้านพี่บีมก็ไม่ห่วงครับเพราะว่ามี Child Lock เพียงแค่กดปุ่ม Child Lock นะฮะปุ่มเดียวเท่านั้นแหละครับเขาก็จะ กันไม่ให้กดปุ่มน้ำร้อนคือปลอดภัยแน่นอนเสร็จแล้วหรอ
เสร็จแล้วค่ะ
อุ้ยน่ารักมาก
วิธีใส่อะไรบ้างใส่อันนี้ไหม
ดีมาก นี่ก็เป็นสิ่งที่ทำกันเป็นประจำอยู่แล้วนะถูกไหมหาเนี่ย <laughs> เห็นอยู่เห็นอยู่นะว่าที่บ้านนี้ก็จะน่ารักมากนะ มันจะคอยติดตามทำกิจกรรมกันที่ครัวอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ค่ะ
เออ สนุกอ่ะ
ก็พอเด็กเขาปิดเทอมแล้วก็จะหาอะไรให้เขาทำแหละเพราะว่าไม่อย่างนั้นน่ะ
ครับผม
มันก็จะแบบเสียเวลาแล้วมันก็จะวุ่นวาย
เนาะแล้วเขาก็จะได้ฝึกได้เรียนรู้ด้วย
ด้วย
ได้รู้ว่าลูกบูเราโอ้ยปั้นสวยนะเขาปั้นกลมเลยนะ <laughs> เก่งมากเยี่ยมมากเนี่ยก็ตกแต่งแบบนี้นะครับ ก็เป็นกิจกรรมที่สามารถทำที่บ้านได้เนาะโดยมีเครื่อง Coway เครื่องเดียวจบเลยครับ น้ำร้อนน้ำเย็นน้ำอุณหภูมิห้อง รวมถึงน้ำแข็งก็ได้ด้วย นี่
ของ ของ
My Ice นะ
ของพี่ธีชื่อน้ำอะไรคะ
น้ำโคเว
เออ
น้ำโคเว
โอเว
น้ำบลูโคเว
ของน้องพีอ่ะของน้องพีชื่อน้ำอะไรลูก
น้ำน้ำแดงโคเว
น้ำแดงโคเว
เจ
เยี่ยมมากเยี่ยมมาก
อ่ะเพราะว่ามันจะกลายเป็นน้ำลิตรแล้ว
<laughs> เอาถ้าทำเสร็จแล้วโชว์ให้กับกล้องเลย
อ่ะโชว์หน่อยโชว์หน่อย
โชว์ผลงานหน่อย
ถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อยเขาร้อนเขาร้อน
Here's the result. Here's my drink.
อันนี้ใส่เข้าไป
เออ Here's my drink ยิ้มเฉยๆกับ กล้อง เลย
This is my drink.
เออ Good job.
It's my drink.
Yay. Good job. โชว์กล้องหน่อยเลยยิ้มยิ้มยิ้มให้กับกล้องเลยครับ
เดี๋ยวถ่ายรูป
ถ่ายรูปกันถ่ายรูปกันนี่ กับผลงานในวันนี้นะฮะ ทุกคนก็เอาไปทำที่บ้านได้ด้วยเช่นเดียวกันนี่ลอกลอกลอกสูตรจากพี่ธีร์น้องพี <laughs> นี่ สนุกละสนุกละเอาจริงๆ <laughs> เริ่มสนุกกันละโอเค แป๊บหนึ่งนะ มาฮะ
ก็ยังมีเรื่องของบริการด้วย
ใช่
ค่ะเขามีน้องโคดี้นะคะเข้ามาดูแลให้นะคะล้างเครื่อง ล้างไส้กรองให้ทุกๆสี่เดือนแล้วก็ล้างเครื่องให้ทุกสองเดือน
กับ อืม
ซึ่งมั่นใจได้เลยว่าสะอาดแน่นอนเพราะว่าบางทีถ้าสมมติว่าเราใช้เครื่องกรองน้ำอย่างอื่นเนี่ยบางทีเราลืมเปลี่ยนไส้กรองเป็นปีปลาไป
ใช่ อืม
ถูกไหมแต่ว่าอันนี้คือเขาจะคอย
ช้อน พูดพร้อมกันลูก
ที่แล้ว